ซีมาแต่เช้าเลยครับ สวัสดีครับ ทุกคนมาจากไหนครับเนี่ย มาจากไหนครับ
ลำปางครับ
มาจากลำปางเนาะ
แสนสวัสดีครับ
ได้เจอตัวเป็นๆแล้วใช่ไหมครับ
เจอแล้วครับ
นี่ลาพักร้อนหรืออะไรคะวันนี้
ครับผม
ลาพักร้อนครับต่อไปโฆษณา
นี่นะครับเอฟ ซี จากลำปางนะครับ
แล้วมีคนอ่าส่งเงินมามอบให้ป้าแตน
ครับ
น้องยังไงใจละเอากล้องกันเลยจ้ะ
เป็นไลฟ์สดอยู่ด้วยครับครับครับไลฟ์สด
เข้าเข้าใกล้ได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องลุงมนสายเฮงนะครับ ลุงมนสายเฮงครับ ช่อง YouTube นะครับ ครับครับ
เอฟ ซี จากกรุงเทพ
ในห้องมันแม่ว่าในกระเป๋าดำน่ะ
เอฟ ซี จากกรุงเทพไม่เอ่ยนามนะครับ ขอร่วมสมทบในการทำขององค์พญานาคเนี่ย สองพันห้าร้อยบาท
โอเคค่ะสองพันห้าร้อยบาท
แล้วก็อีกหนึ่งพัน
ก็หาปากกาจดให้
หนึ่งพันห้าร้อยบาท เพื่อนว่าอยากให้ซื้อทองคำเปลวเอาไว้แต่ตอนที่ไอ้มาเหมือนปิดทองปิดอะไรอะครับ
แปะ พระพรหมใช่ไหม
ใช่พระพรหมอันเนี้ยครับ
โอเค พันห้าร้อย
มัน
ซื้อทอง
มันจะรวมทั้งหมดเป็นเป็นสี่พันห้าสิบ สี่พันหกสิบสี่บาทเลยแต่ผมให้เกินไปเป็นสี่พันหนึ่งร้อยบาทเลย
โอเค
ไม่มีเงินย่อย
เดี๋ยวพอออกนอกก็แล้วก็เดี๋ยวค่อยเขียนให้ป้านะป้าลืมลืมค่ะโอเคค่ะ
ได้ได้เดี๋ยวผมเขียนรายละเอียดให้อีกเนาะนี่ป้าแตนรับมอบแล้วนะครับ
นี่ครับ
รับนะคะ
เอฟ ซี นะนี่ให้ตรงๆเลยเด้อ
ติดเน็ตเป็น
เดี๋ยวนะคะ
นะครับนะครับ
สะพานบุญนะครับ ติดเน็ตเป็นสะพานบุญ
เอ่อเอฟ ซี จากกรุงเทพใช่ไหมคะ
ใช่
สร้างปู่พญานาคเท่าไหร่นะ
ถามให้หน่อยดิ
สองพัน
สองพันบาทนะคะ
ห้าร้อยหกสิบสี่บาท
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่บาท
อันนี้เป็นเสื้ออันนี้ผมเอามามอบให้ป้ากับลุง
โอเคค่ะ
<laughs> เสื้อของผมเองฉลองแสนซับ
ได้แล้วใช่ไหม
ได้เลยครับ
ดีใจด้วยนะคะเอ่อยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะที่คือเขาดีใจเราก็ดีใจค่ะ
ขอบคุณครับ นะครับ
คือไม่ให้เสื้อให้ถุงก็ยังดีเลย
<laughs> จะเป็นของลุงกับป้านะครับ
<laughs> โอเคจ้า
โอเคของลุงก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล ป้าเป็นเบอร์ เอ็ม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะเสื้อสวยเสื้อสวย
ครับ
อันนี้เสื้อติดหนึบนะคะเฉพาะช่องติดหนึบนะคะที่ครบแสน
จะสวย
sub แล้วก็ทำแบบว่าเป็นของของช่องเองนะคะแล้วก็นี่มาให้ลูกกับป้าเนาะมาลุงจิมมี่ค่ะลุงจิมมี่ก็ให้ให้ปู่ไปนะคะจิมมี่ก็
ช่องเอง
อยากให้ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับสายบุญนะคะที่เอานี้ช่วยสมทบ เรียกว่าร่วมสร้างนะคะร่วมสร้าง
ครับร่วมสร้างร่วมสร้าง
ปู่ยศสุวรรณนาคานะคะแล้วก็เอ่อปิดเขาจะซื้อทองคำเปลวใช่ไหมไว้ไว้ปิดเอ่อ
ครับ อ่าทองคำเปลวครับ อ่าหนึ่งพันห้าร้อยบาททองคำเปลว
บางคนอยากอยากแปะเนาะอยากอยากเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับใช่
พระพรหมเนาะของเรา
ใช่พระพรหมครับ
เราจะซื้อไว้นะคะ
เอาไงว่าแยกแค่ทองคำเปลวหนึ่งพันห้าร้อยที่เหลือก็เป็น
โอเคจ้ะเดี๋ยววันนี้ป้าเข้าในเมืองนี่เขาซื้อ
ร่วมสร้าง
เดี๋ยวป้าครบห้าแสนสามก็จะทำเสื้อแจกเหมือนกันนะฮะ
ซื้อเลยทีเดียวเลย
<laughs>
ครบครบเท่าไหร่นะ
ห้าแสน
ห้าแสนโอ้โหนะสาธุนะคะสาธุค่ะ
ตอนนี้สามแสนกว่าแล้วนี่
เอาเชิญก่อนแล้วนะคะ
เออ
ก็ขอให้สายบุญที่ร่วมสมทบร่วมสร้างกับป้ากับลุงนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะทำงานการอะไรก็ตามนะคะถ้ามีอุปสรรค ก็ขอให้ผ่านพ้นายพ้นได้ดีอะไรลุง
เอาเว้าเลยเว้าเลยเว้าเลยบอก
มาค่ะอ๋อค่ะ
บอกซื้อเพิ่นเบิดแล้วบอก
บอกแล้วอุ้ยบอกขามก็ไปแต่แสบเถอะลุง
ฮะ
สุดท้ายก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่แล้วก็มนโอมด้วยนะครับช่องเนาะ
ร่ำรวยร่ำรวยนะคะสุขภาพเลย
ให้ร่ำรวย
เอาไปแก้บนเหรอ
ใช่ครับป้าแตน
อ๋อ
F แกบนใน เอฟ ซี ครับ
อ๋อ
ครับแก้บนให้เอฟ
มีหมู
ซี นะครับ
มีหมูไม่
ลาออกก็เหรอ
รอป้าเลี้ยงอยู่ โอเคนะครับขอบคุณนะครับยังยัง
ช่วยช่วยถือของไหว้ไปหน่อยนะโจ้
ของว่าก็ได้
ฝากไปไลน์ให้ก็ได้
เดี๋ยวช่วยยกทาเป็ดทาไก่ด้วยค่ะ เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
เอาไปแล้วครับ เป็ดไก่เอาไปแล้ว เป็ดไก่หมูนะไม่รู้กี่กิโล เดี๋ยวลุงไปคงไปซื้อของนะ
เราฝากเป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจตอนนี้เนาะ
ตัวหนังสือเจ้าคือตัวใหญ่แท้
โอ้พ่อ
อันนี้ช่องช่องอะไรนะครับเราโจ้กกอก ฝากเป็นกำลังใจ
ลุงจะไปซื้อของนะครับ ลุงจะไปซื้อของ
ตอนนี้เพิ่งได้สองแสนครับ ครับ บอกเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจ
บอกเออเป็นแล้วเนี่ยเฮ้ย
เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็อันนี้ช่องแย่อาชีพกกอกนะครับกดติดตามไม่เสียตังค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆกดไลค์กดแชร์นะครับ
กดแชร์เข้ามา
ขออนุญาตไปกินข้าวก่อน